ในวันที่ไม่มีคุณ เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วยังคิดถึงคุณไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่ไพ่นะคะจะบอกกับเราว่าอย่างไร เป็นพลังงานรวมนะ ดวงของหลายๆคนรวมกัน ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ฟังไว้เป็นแนวทางเท่านั้นก็พอค่ะ อ่า มาเช็คพลังงานประจำตัวของคุณก่อนนะ จุ่มมูลนะคะ แปดเหรียญ ราชาถือไม้ พลังงานของคนราศีมีน พลังงานของคนธาตุดินนะคะ แล้วก็พลังงานของคนธาตุไฟค่ะ ดูจากพลังงานของคุณแล้วนะคะ ก็ต้องมองว่าในณเวลานี้นะคะ ตัวของคุณเองเนี่ย กำลังตั้งหน้าตั้งตานะคะ ทำบางอย่างอย่างตั้งอกตั้งใจจริงๆ เพราะว่าพลังงานออกมาในลักษณะที่ว่าตัวของคุณเองเนี่ยค่ะ แม้ว่าความรักนะคะ มันจะยังไม่สมหวังนะคะ แม้ว่าบางสิ่งบางอย่างในชีวิตมันจะสะดุด แต่ตัวของคุณก็มองอนาคตระยะไกลของตัวเองในณเวลานี้ คุณต้องการความมั่นคงในหน้าที่การงานของคุณ เพราะว่าราชาถือไม้นะคะ ดูเหมือนตัวของคุณเองได้รับมอบหมายอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ด้วยนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่มี passion ในการทำงานเยอะมาก คุณมีพลังกายพลังใจนะคะ ที่จะทุ่มเทให้กับการงานเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ของคุณเลยล่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะในณเวลานี้เนี่ยพลังงานของคุณนะคะ จากไพ่ที่ออกมานะคะ บีจึงมองว่าทุกอย่างในณเวลานี้ตัวของคุณเองนะคะ ทำทุกๆอย่างเพื่อปัจจุบันของคุณค่ะ เพราะว่าพลังงานเนี่ยออกมาไม่มีใบไหนที่ไม่ดีเลยนะคะ คุณรู้ว่าที่ผ่านมานะคะ มันอาจจะผิดหวัง มันอาจจะเสียใจ แต่คุณก็เลือกที่จะอยู่กับปัจจุบัน อืม พลังงานออกมาเป็นแบบนี้นะ อ่า แล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานของเขานะคะ The Magician นะ อัศวินถือดาบ แล้วก็ The Empress นะคะ พลังงานของคนเกิดวันศุกร์ พลังงานของคนเกิดวันพุธ แล้วก็พลังงานของคนธาตุลมค่ะ อ่า จากพลังงานของเขานะคะ คนคนนี้นะคะ เขาเรียก เขาเป็นคนที่เรียกว่า ภายนอกอะค่ะ ภายนอกดูเป็นคนที่ เข้มแข็งนะคะ ดูเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจอะไรนะ อ่า เพราะว่าไพ่ขึ้นมาเป็น The Magician นะคะ ในใบแรกของเขาเนาะ อ่า ก็ต้องบอกว่าเขาดูเป็นคนที่ภายนอกไม่สนใจอะไร ทำทุกอย่างเพื่อตัวเองนะคะ ไม่สนใจความรู้สึกของใครเลย สนใจแค่ความรู้สึกของตัวเอง ทำอะไรก็ทำเรื่อยเปื่อยนะคะ ไม่ได้จริงจัง ไม่ได้ลงหลักปักฐานอะไร แต่ว่า ลึกๆแล้วเนี่ยค่ะ เขาเป็นคนที่มีอารมณ์อ่อนไหว เพราะว่าภายนอกเป็น The Magician แต่ว่าภายในเป็น The Empress นะ อืม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะ ตัวของเขาเองน่ะ ในใจมีความหวั่นไหวค่ะ ในใจซ่อนความอ่อนไหวเอาไว้นะคะ เพราะตัวของเขาเองมีความรู้สึกว่า ถ้าหากว่าเขาแสดงความอ่อนแอนะคะ อารมณ์ที่อ่อนไหวให้กับคนอื่นเห็นนะคะ คนเหล่านั้นน่ะ จะทำให้ เขาได้รับ บางอย่างที่ เสียเปรียบ อืม เหมือนกับว่ากลัวว่าถ้าหากว่าคนอื่นเห็นจุดอ่อนนะคะ คนอื่นก็จะเอาจุดอ่อนนั้นนะคะ มาเพื่อหาผลประโยชน์ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาจึงสร้างนะคะ ตัวตนอีกตัวตนหนึ่งออกมาให้กับทุกคนได้เห็นว่าเขาเป็นคนที่เรื่อยๆกับชีวิต เขาเป็นคนที่ไม่ได้แคร์ความรู้สึกของใคร เขาเป็นคนที่ไม่ได้สนใจอะไรใครเลยแบบนี้นะคะ ถ้าถามว่าแบบนี้นะเป็นคนสองบุคลิกใช่ไหม บีมองว่าใช่นะ เพราะเวลาที่เขาไม่ได้อยู่กับใครนะคะ เขาอยู่คนเดียว เขาอยู่กับตัวเองเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีแค่มุมเดียวเลยนะคะ เป็นมุมที่ค่อนข้างมีนิสัยอ่อนโยนนะคะ เป็นคนที่รักสัตว์ เป็นคนที่มี เอ่อ หัวทางด้านของศิลปะนะคะ เป็นศิลปิน เป็น อืม เป็นคนที่ละเอียดนะคะ ในเรื่องของการงานของเขานะคะ อ่า แล้วก็เป็นคนที่สามารถที่จะใช้จินตนาการในการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆได้เยอะแยะมากมาย แต่ว่าภายนอกนะทุกคนจะได้เห็นอีกมุมหนึ่งของเขา นี่คือความเป็นตัวตนของเขานะคะ อ่า แล้วเรามาดูกันซิว่านะคะ หลังจากนะคะ หลังจากที่ไม่มีคุณเนี่ย เขาเป็นยังไงบ้างนะ เด็กถือถ้วย อารมณ์อ่อนไหวจริงๆนะ The Lover อืม ราชินีถือถ้วยนะคะ ทั้งเด็กถือถ้วย ทั้งราชินีถือถ้วยแล้วล่ะ สิบถ้วย มีแต่ไพ่ที่บ่งบอกถึงอาการไม่มีความสุขนะ แปดดาบนะคะ ห้าถ้วย บางคนน่ะออกมาจากกันนะคะ ตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะ อ่า หรือว่าบางคนนะคะ อาจจะออกมาจากกัน ห้า สัปดาห์ แปด สัปดาห์ สิบ สัปดาห์ก็ได้ค่ะ หรืออาจจะ ห้า เดือน แปด เดือน สิบ เดือนก็ได้นะคะ ที่ออกจากกันมาเนาะ แต่ตรงนี้นะคะ ต้องบอกว่าตัวของเขาเองเนี่ย หลังจากที่ไม่มีคุณแล้วนะคะ มันมีแต่อารมณ์ที่รู้สึกผิด รู้สึกเสียใจ รู้สึกเสียดาย รู้สึกเหมือนกับว่าทำไมวันนั้น เอ่ ถึงได้ทำให้ทุกอย่างมันกลายไปเป็นแบบนี้นะคะทำไมวันนั้นต้องทะเลาะกันทำไมวันนั้นถึงไม่คุยกันดีๆคือมันดูเป็นพลังงานของคนที่กำลังรู้สึกผิดแล้วก็สำนึกอยู่ในตอนนี้นะคะ ตัวของเขาเองในณเวลานี้ไม่ได้มีความสุข แล้วก็ไม่ได้มีความสบายใจอะไรเลยนะคะมันมีแต่ความอึดอัดเกิดขึ้นในใจแล้วก็มีความระแวง มีความกลัวไม่กล้าเริ่มต้นความสัมพันธ์ด้วยซ้ำ เพราะว่าตัวของเขาเองนะคะหลังจากที่ไม่มีคุณเนี่ยมันดูเหมือนเขาอะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะแต่ด้วยความที่เด็กถือถ้วยนะคะขึ้นมาตรงนี้เนาะแล้วมาต่อด้วยไพ่สิบถ้วยอะค่ะมันก็เป็นพลังงานที่บ่งบอกว่าตัวของเขาเองยังไม่พร้อมที่จะมีใจให้กับใครนะคะยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นสานความสัมพันธ์กับใครเพราะเขามีความรู้สึกว่าทุกๆอย่างเนี่ยค่ะที่มันเกิดขึ้นกับเรื่องราวในอดีตน่ะเขาเองก็ยังไม่สามารถที่จะตัดใจจากคุณได้จริงๆ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยในณเวลานี้หลังจากที่เขาไม่มีคุณนะเขาก็ไม่ได้มีความสุขจริงๆนะคะมันมีแต่ความรู้สึกแย่ที่มันเกิดขึ้นอ่ะเรามาดูสิว่าแล้วเขานะคะยังคิดถึงคุณไหม เด็กถือดาบนะคะสองดาบ อืม The Hierophant แน่นอนค่ะเขายังคงคิดถึงคุณนะคะสี่เหรียญ เจ็ดไม้ แล้วก็ The Devil เขาไม่สามารถที่จะเอาคุณออกจากความคิดได้เขาไม่สามารถเอาคุณออกจากสมองของเขาได้เลยนะคะ เพราะไพ่น่ะค่อนข้างชัดตั้งแต่สองใบแรกแล้วล่ะค่ะนะแต่พอเปิดครบหกใบนะคะต้องบอกว่าพลังงานไปในทิศทางเดียวกันเลยนั่นคือการที่ตัวของเขาเองยังคงคิดถึงเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาแล้วตัวของเขาเองเนี่ยดูเหมือนว่า เขากำลังวางแผนนะคะที่จะกลับมาติดต่อกับคุณอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ห่างหายกันไปหลังจากที่ออกจากความสัมพันธ์กันไป เพราะถ้าตามหน้าไพ่ตรงนี้น่ะบีมองว่ามันไม่ได้มีเรื่องของความสัมพันธ์ซ้อนเกิดขึ้นนะ แต่มันมีในเรื่องของนิสัยส่วนตัวนะคะบางสิ่งบางอย่างที่ดูเหมือนกับว่ามันก็ไปกันไม่ได้อ่ามากกว่าบีมองว่ามันเป็นในมุมนี้นะคะแต่หน้าไพ่ตรงนี้ทำไมรู้สึกเหมือนคุณทั้งสองคนเป็น เป็นความสัมพันธ์แบบ friend zone นะคะอ่าเป็นความสัมพันธ์ที่มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนนะด้วยนะคะ แล้ว มันก็ดูเหมือนกับว่าอยู่กันมาแบบนี้นะคะตลอด อืมอยู่กันมาแบบนี้ตลอดดูแลกันมาตลอดนะคะมีอะไรก็ปรึกษากันก็คืออยู่กันมากันมาแบบนี้นะคะเป็นกำลังเป็นกำลังใจให้กันและกันแบบนี้มาเรื่อยๆแต่พอจุดหนึ่งมีความรู้สึกว่าอยากที่จะแยกย้ายกันไปเติบโตอ่ะอยากที่จะไปค้นหาตัวตนอยากจะให้รู้อ่ารู้สึกนะคะ รู้สึกถึง ความคิดว่าในใจอะค่ะ คิดยังไงนะคะ กับอีกคนนึงกันแน่ มันเป็นเหมือนกับต้องการที่จะค้นใจตัวเอง บีมองว่ามันเป็นประเด็นนี้มากกว่านะคะ เพราะตามหน้าไพ่อะมันก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์ซ้อนนะคะ ปรากฏขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยเหมือนตัวของเขาเองกำลังคิดกำลังวางแผนที่จะย้อนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งระยะเวลานะคะก็มีเลขสอง นะ มีเลขสอง มีเลขสี่ มีเลขห้า แล้วก็เลขเจ็ดนะคะ สองวัน ห้าวัน สี่วัน เจ็ดวัน สองสัปดาห์ สี่สัปดาห์ ห้าสัปดาห์ เจ็ดสัปดาห์ หรือว่า สองเดือน สี่เดือน ห้าเดือน เจ็ดเดือน คือตัวเลขที่ปรากฏขึ้นมาบนหน้าไพ่นะคะ บีไม่ได้พูดเองนะ ทุกอย่างมาจากไพ่ทั้งหมดนะคะ เร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคน เพราะอย่างที่บีพูดไปว่านี่เป็นดวงรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครเนาะ ก็ไม่รู้ว่าจะไปตรงกับใครบ้างนะคะ แต่ถ้าหากว่ามันเป็นเรื่องราวของคุณตั้งแต่ต้นมาจนถึงตอนนี้ บีบอกได้เลยว่าเขาอะไม่เคยเลยนะที่จะลืมคุณ เขาไม่เคยเลยนะคะที่จะไม่คิดถึงคุณนะ เพราะอย่างที่บีพูดไปว่าหลังจากที่ไม่มีคุณน่ะ เขาเสียใจ เขาผิดหวัง เขาโทษตัวเองว่าเขาไม่น่าเลย ไม่น่าที่จะพูดแบบนั้น ไม่น่าทำแบบนั้นนะคะ อืม ไม่น่าที่จะปล่อยมือจากคุณ เขารู้สึกว่าเขาคิดผิด อ่า เพราะฉะนั้นเราเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ตัวของเขาเองยังคงต้องการที่จะให้ได้มีการพูดกันคุยอีกครั้งหนึ่งในอนาคตนะคะ แล้วเขาเองก็กำลังคิดด้วยว่าเขาจะกลับมาหาคุณเมื่อไหร่ เพราะสองดาบที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยค่ะ มันค่อนข้างชัดว่าเขาเองก็ยังไม่ได้ตัดใจจากความสัมพันธ์นี้จริงๆนะคะ เขายังคงคิดถึงคุณแล้วก็ยังรอคอยเวลาในอนาคตด้วย แล้วที่สำคัญเลยนะ มันมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ออกมาจากความคิดถึงอ่ะ มันคือไพ่ที่บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่จริงจังค่ะ ดูเหมือนตัวของเขาเองอยากมีความสัมพันธ์ที่จริงจังกับคุณนะคะ ถ้า นะ ถ้าคุณยังต้องการเขา พอไพ่พระนะคะที่ขึ้นมาเนี่ย เจ้าฮาโลแฟนที่ออกมาตรงนี้นะคะ เขาเองก็ต้องการที่จะจริงจังกับคุณแล้วล่ะในอนาคตอ่ะ เขาเองก็คาดหวังว่าทุกๆอย่างในอนาคตระหว่างคุณกับเขานะคะ มันจะเปลี่ยนไปนะคะ มันจะไม่เหมือนเดิม มันจะไม่เหมือนกับการที่คุณอยู่ในสถานะของ เฟรนด์โซนนะคะ มันจะไม่เป็นแบบนั้นอีก อ่า เหมือนเขาเองก็ต้องการเปลี่ยนสถานะกับคุณนะคะ แต่ตอนแรกน่ะดูเหมือนเขากลัวนะคะ ดูเหมือนเขากลัว ดูเหมือนเขาไม่ค่อยกล้า อืม ทุกอย่างมันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ แต่บีนะบอกได้เลยว่า ตัวของเขาเองนะคะ เนี่ย พี่ออราเคิลน่ะออกมาในลักษณะที่ว่าตัวของเขาเองคิดจริงๆนะคะ ที่จะเปิดใจคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่ง เขารู้นะว่าความสัมพันธ์ระหว่างเราอ่ะมันมีข้อจำกัดนะคะ แต่ตัวของเขาเองก็หวังแล้วก็ปรารถนาด้วยว่าอนาคตในความสัมพันธ์ระหว่างเรานะคะ มันจะมีอะไรที่แตกต่างออกไปจากเดิมนะคะ เขาก็หวังให้เราได้เข้าใจกันนะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะใดก็ตาม แต่ขอให้มีเราอยู่ในชีวิตของกันและกันแบบนี้ เขาหวังว่าโชคชะตาจะเข้าข้างเขา แล้วที่สำคัญน่ะ ในความสัมพันธ์นี้ไม่ได้มีการทำผิดศีลเลยนะ คุณทั้งสองคนนะคะ ทำทุกอย่างถูกต้อง อยู่ในความสัมพันธ์มีกันแค่สองคนค่ะ แม้ว่าจะเป็นเฟรนด์โซนก็ตาม แต่มีกันแค่สองคนไม่ได้มีใครนะคะ ที่มีคนของตัวเองหรือว่าอะไรเลย มันจะมีก็เพียงแค่กำแพงนะคะ ความกลัวที่มันซ่อนอยู่ในใจเท่านั้นเองนะคะ ที่เหมือนกับว่ากำลังปฏิเสธใจของตัวเองอยู่ กำลังแบบ ไม่อยากยอมรับความรู้สึกอ่ะ อืม ก็เลยต้องการที่จะค้นหาใจของตัวเองว่ารู้สึกยังไงกันแน่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเขาเองไม่ได้มีความสุขเลยหลังจากที่ไม่มีคุณ แล้วในณเวลานี้ก็คิดถึงคุณอยู่ อ่ะ มาดูพี่นางฟ้าค่ะ Destiny นะ คุณและเขาอะค่ะ มีความเป็นพรหมลิขิตของกันและกันนะ เราก็เป็นรักครั้งแรกของกันและกันด้วยนะคะ True Love ใช่ค่ะ พลังงานนี้เป็นพลังงานของรักแท้จริงๆ ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ทุกอย่างจะได้กลับมาหากันอีกครั้งหนึ่งจริงๆค่ะ เพราะอย่างที่บีพูดไปว่า ความสัมพันธ์เนี้ยที่ออกห่างกันไปอ่ะ เป็นเพียงแค่การค้นหานะคะ การถามใจตัวเองว่ารู้สึกกับอีกคนนึงอย่างไร ไม่ได้มีการทำผิดศีลใดๆเลยในความสัมพันธ์ ในณเวลานี้ต่างคนต่างคิดถึงกันอยู่นะคะ คุณคิดถึงเขา เขาก็ยังคิดถึงคุณ ความโชคดีค่ะ จะเกิดขึ้นกับความรักนี้แน่นอนนะคะ บางสิ่งบางอย่างอะไรผ่านไปแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปนะ ความสับสนความลังเลใจนะคะ มันกำลังครอบงำความคิดอยู่ในณขณะนี้นะคะแต่ความสัมพันธ์นี้น่ะ มันจะสามารถกลายเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคง กลายเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ข้างๆกันในอนาคตระยะยาวได้นะคะ เพราะคุณทั้งสองคนมีพลังงานของคนที่ เป็นความรักที่ดีให้กันและกันได้จริงๆค่ะ อ่ามาดูวันเกิดนะคะ วันที่แล้วก็ราศีเพิ่มเติมนะ ราศีสิงห์นะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ห้า ราศีกุม หรือคนที่เกิดวันที่สิบเอ็ด คนที่เกิดวันอังคารนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ยี่สิบสอง คนที่เกิดวันที่สิบห้าค่ะ ราศีมังกรนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่สิบนะ ส่วนตัวเลขที่เกี่ยวข้องเนี่ยค่ะ ก็มีหกสิบสี่ สี่สิบแปด ยี่สิบสาม เลขเก้านะคะ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็เลขหกค่ะ โอเค ครบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ